ยังมีบทบาทของมหาวิทยาลัยในการใช้ความรู้ช่วยพัฒนาชุมชนอยู่ที่เกาะสุกรจังหวัดตรังนะครับที่นั่นมีแตงโมขึ้นชื่อเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่ายังเขาต่อยอดไปได้อีกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังไปส่งเสริมการปลูกแตงโมให้เป็นรูปทรงหัวใจกับรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นการชูจุดขายแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวมาที่เกาะสุกรด้วยครับ ปีนี้เพิ่งจะเริ่มปลูกแตงโมรูปหัวใจไว้100 ลูกคุณผู้ชมแต่ขายหมดไปแล้วภายใน3 วันนะครับเลยไม่มีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆแต่การขายหมดไวแบบนี้ถือว่ามาถูกทางนะครับกับการส่งเสริมให้ปลูกแตงโมรูปทรงแฟนซีมีทั้งทรงหัวใจแล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมบนเกาะสุกรที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิรักษ์สงรักรองอธิการบดีพร้อมทีมแผนงานวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังมาลงสำรวจผลผลิตแตงโม GAP เนื้อที่กว่า 200 ไร่นะครับซึ่งพบว่าปีนี้อากาศเอื้ออำนวยคุณผู้ชมคือไม่มีฝนตกลงมาก็ทำให้แตงโมเนี่ยได้ผลผลิตดกกว่าปีที่ผ่านมาครับประกอบกับตอนนี้ชาวบ้านบนเกาะสุกรเขาหันมาปลูกแตงโมหลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปีกันมากขึ้นก็มีผลผลิตทยอยขายได้ทุกวันนะครับโดยคุณภาพชื่อเสียงของแตงโมเกาะสุกรว่าแดงสดรสชาติฉ่ำนะครับแล้วก็เนื้อทรายอร่อยด้วย จึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแตงโมรูปหัวใจแล้วก็รูปแตงโมทรงสี่เหลี่ยมกันนะครับเพราะว่ามันได้ราคาดีกว่าแตงโมทรงทั่วไป5 เท่าคุณผู้ชมคือถ้าไปเทียบกับแตงโมเกรด A ที่เขาขายกันกิโลกรัมละ20 บาทแต่แตงโมรูปหัวใจกับรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยขายกิโลละ100 บาทนะครับทำให้ลูกค้าชื่นชอบแล้วก็สั่งจองล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าสนใจความแปลกแตกต่างแล้วก็ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าให้แตงโมเนี่ยสามารถขายได้ทุกแบบนะครับโดยปีนี้แตงโมเกาะสุกรส่งขายไปทั่วประเทศแล้วกว่า150 ตันนะครับตอนนี้เหลือสัก50 ตันแล้วก็จะมีให้กินไปจนถึงเดือนเมษายนนี้แค่นี้เองครับ
ก็ประมาณ ไร่หนึ่งก็ประมาณ เป็นหมื่นครับ
ค่ะ
ครับเป็นหมื่น
ขายได้เป็นหมื่น
ครับผม
ตอนนี้เขารับซื้อกิโลเท่าไหร่คะ
13 บาท
รายได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาไหมคะ
ดีกว่าครับเพราะว่ามันมีผล เยอะ ฤดูแล้ง นี่มัน แตงแทนที่ว่ามันจะไร่ละได้มา20 ลูกแต่ว่ามันเพิ่มปริมาณกันมันความแห้งแล้งมัน
มีเขาเรียกอัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาเช่นการปลูกแตงในกล่องสี่เหลี่ยมหรือรูปหัวใจเพื่อจะสร้าง กระแสการท่องเที่ยวดึงคนเข้ามาเที่ยวในช่วง season ต่างๆขึ้นมา รวมถึงการดูว่าแตงที่มันอาจจะตกเกรดหรือมาตรฐานในเกรด B หรือเกรด C เนี่ยจะสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์รองรับการท่องเที่ยวได้หรือไม่เช่น เป็นแตงโม แบบหั่นชิ้นทานสดได้เลย หรือเป็นแตงโมปั่น เป็นแตงโมแบบแช่แข็งขึ้นมา ซึ่งอันนี้เราสามารถใช้ แตงโมคุณภาพเกรดต่ำซึ่งตลาดอาจจะไม่ตอบตัวตลาดมาเพิ่มมูลค่าใหม่ได้
ภาพรวมผลผลิตแตงโมเกาะสุกรปีนี้ครับมีมากกว่า 200 ตัน คาดว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับและปีหน้าก็วางแผนให้แตงโมรูปหัวใจเนี่ยออกมาในช่วงเวลานี้แล้วมาโปรโมทดึงคนให้มาท่องเที่ยวบนเกาะสุกรเพราะว่านี่มีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แตงโมราคาขายดีขึ้นเพราะว่าสามารถที่จะขายตรงให้กับลูกค้าได้เลยก็เป็นการดันราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์ปีนี้คุณผู้ชมมีงานท่องเที่ยวกันที่เกาะสุกรนะครับ 11 ถึง 13 เมษายนนี้ด้วยครับ